สวัสดีครับบังวานตรงเป็นตุงครับวันนี้มีข่าวมาเล่าให้ฟังนะครับว่านะครับเจ้ากันนะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับ ห้องเครื่องทีมชาติไทยนะครับสังกัดสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นั้นนะครับ กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับแต่ว่านะครับสโมสรนั้นกำลังจะต่อสัญญาให้อีกหนึ่งปีนะครับแต่ว่านะครับเพื่อการลงสนามให้มากขึ้นนั้นนะครับจะส่งนะครับลงไปเล่นในลีกรองของอังกฤษนะครับซึ่งเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่านั้นธนวัฒน์เจ้ากันนั้นจะมีนะครับฝีเท้าที่จะขึ้นมาสู่ ทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่นะครับเวลาหนึ่งปีต่อจากนี้นะครับเลสเตอร์จะ ส่งธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนั้นลงไปเล่นกับสโมสรในลีกรองของอังกฤษเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะสมที่จะขึ้นมาอยู่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่นะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับเจ้ากันกันนะครับว่านะครับช่วยให้เขานั้นนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีครับแล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่จะได้ลงโชว์ฝีเท้าให้กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้บนเวทีพรีเมียร์ลีกกันครับผมสวัสดีครับ